โอเมก้า OCEAN เขียนโดย อิสระแอนชน คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นแนวชายรักชาย โอเมก้าเวิร์ส ตัวละคร ฉาก สถานที่ในเรื่องไม่มีอยู่จริง เนื้อเรื่องทั้งหมดเขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ตอนที่ห้า สินค้า ให้เสียงภาษาไทยโดยน่องไก่ แค่เดินอยู่ข้างคุณเท่านั้นเองเหรอครับ ก็ไม่เชิง เพราะนอกจากเดินข้างๆฉันแล้ว ฉันยังอยากให้นายช่วยหันมาส่งยิ้มให้ฉันบ่อยๆด้วยได้หรือเปล่า งานยากจังเลย โอเมก้าความสูงน้อยกว่า เอาคางเกยลงไปบนไหล่สูง ปลายจมูกแตะชนบนผิวแก้มอุ่นๆ ยากงั้นเหรอ ยากสิครับ เพราะปกติผมไม่ได้ยิ้มให้ใครง่ายๆหรอกนะ หน้าเอียงออดอ้อน ทำเอาอัลฟาห้ามใจเอาไว้ไม่อยู่ ร่างอุ่นขยับผลักคนด้านข้าง หลบไปนอนราบ จากนั้นตวัดขา คาบขึ้นมานั่งคร่อม พร้อมกับโน้มคอลงไปบดปากกระชากจูบเข้าหากัน อะแฮม เสียงกระแอมดังขัดจังหวะมาจากด้านหลัง หยุดลิ้นฉ่ำทั้งสองให้แยกออกจากกัน บอดี้การ์ดคุณนาวีนี่ เคาะประตูไม่เป็นเหรอครับ เจ้าของห้องคลายท่อนขายาว ซึ่งเมื่อครู่ยกขึ้นมาเกี่ยวรัดรอบเอวนายจ้างเอาไว้แน่น ต้องไปเตรียมตัวแล้วครับ ร่างสูงขยับเดินมาหยุดอยู่ชิดติดขอบเตียง อืม คุณนาวีไปเตรียมตัวเถอะครับ เจ้าของร่างเปลือยค่อยๆดันตัวออกมาจากใต้แผงอก ถ้าอย่างนั้นก็ลุกขึ้นสิ ผมเหรอ คิ้วยกกระดกขึ้นข้างหนึ่งเป็นเชิงถาม ใช่ เอาจริงเหรอครับเนี่ย ผมคิดว่าคุณชวนเล่นๆซะอีก ฉันดูเหมือนคนชอบพูดเล่นอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่เหมือนหรอกครับ เพียงแต่มันก็ยังมีปัญหาอื่นอีก ที่ทำให้ผมไม่สะดวกไปกับคุณ มือจับสาบเสื้อนอนเนื้อละเอียด ก่อนจะค่อยๆติดกระดุมเสื้อสองเม็ดบน ที่ไม่รู้ว่ามาหลุดออกไปตอนไหนให้เข้าที่ นายมีปัญหาอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ ปัญหาเยอะเหลือเกินนะ พ่อเงือกหนุ่มของฉัน เสื้อผ้าที่ผมเอามา มันก็มีแค่ชุดออกกำลังกายกับชุดดำน้ำ ผมไม่มีชุดสูทสวยหรูดูดี แบบที่พวกคุณใส่กันหรอกนะครับ จะไปตัด หาซื้อ หาเช่าตอนนี้ก็คงไม่ทัน ปัญหาเล็กน้อยเท่านี้เองเหรอที่นายกังวล ครับ ปัญหานี่แหละ ถ้าอย่างนั้น ลุกขึ้นจากเตียงได้แล้ว เสื้อผ้าของฉันมีออกเยอะแยะ นายใส่เสื้อผ้าของฉันก่อนก็ได้ ขนาดตัวของเราสองคนไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่ ฉันคิดว่าพอจะมีเสื้อผ้าที่นายพอใส่ได้อยู่ ใส่เสื้อผ้าของคุณอย่างนั้นเหรอ นี่เราสนิทกันถึงขนาดใส่เสื้อผ้าชุดเดียวด้วยกันได้แล้วเหรอครับ นอนเตียงกันมาทั้งคืนขนาดนี้น้ำลายนายฉันยังกินเข้าไปได้แล้ว แล้วนับประสาอะไรกับเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ตัว ฉันจะให้นายใส่ไม่ได้ นี่มันหมายความว่าอย่างไงครับคุณนาวี เลขาใกล้ชิดเดินเข้ามายืนติดกระดุมเสื้อให้เจ้านาย งานเลี้ยงคืนนี้ฉันต้องการพาโอเชียนไปด้วย แต่คืนนี้เป็นงานเลี้ยงภายในของพวกเรานะครับ ฉันรู้ฉันถึงได้พาเข้าไปด้วยไง คุณนาวีครั้งก่อนความลับบริษัทของเรารั่วไหลพวกเรายังตามจับคนร้ายหนอนบ่อนไส้ไม่ได้เลยนะครับ แล้วนี่คุณยังจะเสี่ยงพาไอ้เจ้าเงือกรับจ้างที่เรายังไม่รู้หัวนอนปลายตีน บอดี้การ์ดผู้ทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยเจ้านายทักท้วงทันที ชาร์ก นายเป็นคนพาเขามาให้ฉันเองนะ อย่างน้อยฉันเชื่อว่านายคงตรวจสอบประวัติของเด็กคนนี้มาพอสมควรแล้ว ใช่หรือเปล่า แต่นั่นผมให้มันแค่มาดำน้ำแค่ต้องการให้มันมาทำให้คุณรู้สึกไม่เหงา ใช่ เวลาที่ฉันอยู่กับโอเชียน ฉันไม่รู้สึกเหงาอีกเลย ขอบใจนะที่ส่งเขามาให้ฉัน คุณนาวี หรือเป็นเพราะเจ้าเด็กโอเชียนคนนี้ ระยะหลังมานี่คุณถึงได้เย็นชากับผมนัก นายทำงานอยู่กับฉันมานานนะชาร์ก นานพอที่จะรู้จักนิสัยฉันดี ครับ เพราะผมรู้จักคุณดีผมถึงรู้ว่า แบบนี้โอเคไหมครับ โอเมก้าเดินออกมาจากห้องน้ำกางมือสองข้างเดินหมุนตัวมาหยุดอยู่ต่อหน้าอัลฟาทั้งสอง ชุดทักซิโดสีขาวกับหูกระต่ายสีเหลืองทองเข้ากับสีผมสว่าง ขับเครื่องหน้าเงือกรับจ้างดูหล่อละมุนสะดุดตา สายตาสองคู่มองไล่ตั้งแต่ปลายเส้นผมสีทองลงมาจนถึงรองเท้าคัชชูสีขาวครีมขัดจนมันระยับ หากแต่ดวงตาคู่หนึ่งแสดงออกถึงความชื่นชมภูมิใจ ส่วนอีกคนนั้นมีให้เพียงความว่างเปล่าเย็นชา เป็นยังไงครับผมดูดีหรือเปล่า หนุ่มน้อยนักดำน้ำหันไปหมุนตัวให้นายจ้างดู เกือบแล้ว แค่เกือบเองเหรอ ใช่แค่เกือบ เพราะมันจะสมบูรณ์ขึ้นถ้ามีสิ่งนี้ นาวีขยับเดินกลับไปยังตู้กระจกขนาดใหญ่ ก่อนจะกดสแกนนิ้วมือเพื่อปลดล็อกความปลอดภัยจากนั้นเลือกหยิบเข็มกลัดประดับไพลินสีน้ำเงินเข้ม รูปร่างคล้ายเกลียวขึ้นออกมากลัวติดลงบนอกเสื้อเอ่อคุณนาวี ไพลินสีนี้เข้ากับสีตานายพอดี มันแพงหรือเปล่าครับไอตัวนี้น่ะ โอเชียนก้มลงมามองเครื่องประดับที่เดาเอาเองว่ามันน่าจะมีราคาแพง ชิ้นนี้เดิมทีเป็นของแม่ฉัน ของขวัญจากพ่อ ราคาตอนนั้นมันระบุเอาไว้ในการ์ดว่าสองล้านกว่าบาท หา ถ้ามันสำคัญขนาดนั้น ผมว่าคุณนาวีเอาเก็บใส่กล่องไว้อย่างเดิมเถอะนะครับ ฉันติดลงไปแล้วฉันไม่ถอดออกหรอกนะ จนกว่างานเลี้ยงจะเลิก ถ้าอย่างนั้นคุณนาวีช่วยติดให้มันแน่นๆนะครับ ถ้ามันหล่นหายผมไม่รับผิดชอบนะ โอเมก้าเบี่ยงหน้าหันไปมองเงาตัวเองในบานกระจก ถ้านายทำหาย ฉันอนุญาตให้เอาตัวนายมาใช้หนี้แทนได้ แขนเกี่ยวเอวชิด ก็จะปิดปากประกบบทจูบเคล้าคลึงต่อหน้าบอดี้การ์ดหนุ่ม หากไม่ใช่เพราะใกล้เวลางานสำคัญ รับรองว่าเงือกหนุ่มในอ้อมกอดนั้น คงไม่มีโอกาสได้เป็นอิสระง่ายๆ โอเมก้าตื่นตาตื่นใจกับสิ่งแปลกใหม่ที่ตัวเองไม่เคยเห็น เมื่อตอนแรกคิดว่างานกาล่าดินเนอร์มันจะเป็นแบบในหนังในละครที่จัดงานตามโรงแรมหรูๆมีงานเต้นรำดื่มเหล้าอะไรทำนองนั้น หากแต่นี่ดูจะห่างไกลกันเหลือเกิน เมื่อเฮลิคอปเตอร์ส่วนบุคคลที่นั่งมาจอดลงบนเรือสำราญขนาดใหญ่เท่าตึกสิบชั้นกำลังลอยลำอยู่กลางทะเลลึกห่างจากฝั่งราวๆยี่สิบกิโลเมตร แสงไฟสว่างส่องลอดมาตามช่องหน้าต่างนับร้อย ผู้คนนับร้อยเดินกันขวักไขว่อยู่บริเวณดาดฟ้าเรือซึ่งเหมือนกำลังมีงานเลี้ยงฉลองอะไรสักอย่าง นี่มันอะไรครับเนี่ย คุณนาวี ตาโตหันมามองคนด้านข้าง ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรของฉัน ท่อนแขนขยับกางข้อศอกออกห่างตัวเล็กน้อย เอาจริงดิ โคตรเจ๋งเลย มาสุดยอดไปเลยครับ ฟันกัดริมฝีปากเม้มเข้าหากันเหมือนยังไม่มั่นใจ หางตาปลายมองลงไปยังท่อนแขนท่าทางลังเล ฉันดีใจที่นายชอบ เอาละ อย่าลืมทำหน้าที่ของนายคืนนี้นะ อยู่ข้างฉัน ประโยคย้ำชัดเจนตอบกลับมาหนักแน่น ครับ ผมจะเกาะคุณที่เหมือนเหาฉลามเลยแหละ คุณไปไหนผมก็จะไปด้วย มือสอดคล้องแขนแล้วขยับเท้าก้าวตามเจ้าของเรือสำราญลำใหญ่ เดินไปท่ามกลางผู้โดยสารและแขกเรือเลือนพัน โอเมก้าเพียงหนึ่งเดียวต้องเข้ามาเดินเฉิดฉายอยู่กลางวงล้อมของอัลฟาก้าวขาแบกร่างกายอันหนักอึ้งไปทั่วงาน ฟีโรโมนกลิ่นต่างๆแผ่ออกมาจากอัลฟานับร้อย ภายในห้องโถงสำหรับจัดงานเปิดตัวเรือสำราญลำใหม่ ทำให้ระบบหายใจโอเมก้าติดขัด แต่ยังคงต้องฝืนเดินยิ้มระลื่นราวกับไม่มีอะไร ผู้ชายคนนี้ดูน่าคุ้นๆนะครับ ดูเหมือนผมเคยเห็นเขามาก่อนที่ไหนสักแห่ง อัลฟาแก่คราวพ่อคนหนึ่งเดินมาเขม่นตามอง คุณอาจเคยเห็นผมในตู้ปลามั้งครับ เงือกหนุ่มส่งยิ้มอันทรงเสน่ห์ออกไป เอ๋ นี่คือพ่อหนุ่มเงือกตัวนั้นเหรอเนี่ย ว้าว พอใส่เสื้อผ้าแล้วจำเกือบไม่ได้ ถ้าไม่สะดุดตาที่ผมสีทองแล้วก็ ผมคงลังเลไม่น้อยทีเดียว ผู้ชายคนหนึ่งกล่าวทักทาย ปกติผมเองก็ไม่ค่อยชินกับการใส่เสื้อผ้าเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ยิ่งเสื้อผ้าหรูๆแบบนี้ด้วยแล้ว หากไกลจากชีวิตจริงเหลือเกิน โอเมก้าก้มลงมามองเครื่องแต่งกายตัวเองพร้อมกับยักไหล่ นายใส่ชุดเงือกวันนั้นมันเยี่ยมมากแต่แบบนี้ก็ดูดีไปอีกแบบนะ แต่ผมว่านะเขาดูดีทุกแบบนะ วันนี้คุณนาวีพานายเงือกส่วนตัวมาด้วยไม่ทราบว่าจะมีนัยยะสำคัญอะไรหรือเปล่าครับ ผู้ชายอีกคนที่อยู่ในห้องอาหารวันนั้นเดินเข้ามาสมทบ เรือสำราญของเราที่จะเปิดใหม่ผมมีไอเดียอยากให้เรามีจัดแสดงโชว์ใต้น้ำเหมือนที่พวกคุณเคยได้เห็นไปเมื่อวันก่อน วันนี้ผมถึงได้พาเขามาด้วย เจ้าของบริษัทเดินเรือสำราญหันไปยิ้มให้กับหุ้นส่วนสำคัญหลายคน อัลฟาเจ้าของเรือสำราญมูลค่าหมื่นล้านพูดถึงโปรเจกต์สำคัญที่เขาเพิ่งคิดมันได้เมื่อไม่กี่วันก่อน หลังจากแผนการตลาดเดิมถูกมือดีขโมยโปรเจกต์ลับไปเผยแพร่ ทำให้ความลับรั่วไหลเป็นผลให้คู่แข่งนำโปรเจกต์ใหญ่ของเขาไปปรับใช้กับธุรกิจตัวเอง เกิดเป็นวิกฤตที่ทำให้นาวีต้องใช้สมองขบคิดแก้ปัญหานี้มานานนับเดือน ถ้าทำได้อย่างนั้นเพราะว่าเรามีโอกาสที่จะเรียกคืนลูกค้าเดิมที่เสียไปกลับมานะครับ หุ้นส่วนคนหนึ่งพยักหน้าก็จะหันมามองเงือกรับจ้างตาเป็นประกาย เป็นความคิดที่ดีมากทีเดียวผมเห็นด้วย ผมก็เห็นด้วยนะครับ เสียงตอบรับพร้อมกับรอยยิ้มขยับคลี่ออกมาจากทุกใบหน้า คงเหลือไว้เพียงคนเดียวในห้องเท่านั้น ที่ขยับปรับหน้าให้ยิ้มยากลำบากเหลือเกิน รอยยิ้มหยิ่งผยองของนายมันจางหายไปตั้งแต่ตอนไหนกันนะ คำเยาะเย้ยถากถางดังใกล้ห่างไปเพียงไม่ถึงศอกบอดี้การ์ดรูปหล่อเจ้าของฟีโรโมนกลิ่นเปลือกไม้สีดาอันหอมล้ำลึก ลักษณะคล้ายกลิ่นควันไฟเดินเข้ามาใกล้ ยิ่งทำให้เหมือนโอเมก้ากำลังตกอยู่ในวงล้อมของควันไฟอันน่าอึดอัด รอยยิ้มของผมมันไม่เคยหายไปไหนนี่ครับ มันยังคงอยู่เหมือนเดิม รอยยิ้มบางจุดประกายสว่างไสวมาจากมุมปาก นี่นายยังกล้าอวดเก่งอีกอย่างนั้นเหรอ ผมไม่ได้อวดเก่ง ผมแค่มั่นใจในตัวเองและผมก็เห็นคุณค่าของผมสิ่งที่อยู่ในนี้ผมชี้ลงไปยังตำแหน่งหน้าอกข้างซ้ายพร้อมรอยยิ้มสดใสอย่างเดิม เฮ้ย นายนี่มันอ่อนหัดจริงๆ อ่อนหัด บนเรือลำนี้น่ะสิ่งนี้มันไม่มีความหมายหรอกนะไอ้หนู นิ้วแข็งแทงกดลงไปตรงตำแหน่งเดียวกัน นั่นมันสลับคุณตั้งหากไม่ใช่ผม มือแข็งปัดนิ้วใหญ่ให้กระเด็นหลุดไปจากอก ฉันอาจจะเป็นของเก่าแต่ก็ยังคงมีคุณค่าเพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนคุณนาวีไม่เคยปล่อยมือจากฉัน แต่สำหรับสัตว์เลี้ยงมีหางว่ายน้ำได้เหมือนปลาอย่างนายคุณนาวีจ่ายเงินมาเพียงเพื่อเอานายมาใส่ตู้เรียกแขกขึ้นเรือเท่านั้น แต่ถ้ามองในอีกมุม ผมก็ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจ เป็นตัวเงินตัวทองที่ทำให้ธุรกิจของคุณนาวีเป็นที่รู้จัก เป็นหน้าเป็นตา ถ้าคิดแบบนี้แล้ว ผมว่ามันก็ไม่เลวนะครับ นายนี่มีวิธีการปลอบใจตัวเองได้ แปลกดีนะ มันก็แค่มุมมองนะครับ ถ้าหากชีวิตผมหรือการมีตัวตนของผม มันจะสามารถทำให้ชีวิตใครสักคนดีขึ้น รุ่งเรืองขึ้น มีความหมายขึ้น ผมจะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลย นายจะปลอบใจตัวเองอย่างนั้นก็ได้ ตามสบาย ทำไมมายืนหลบอยู่บนนี้คนเดียวล่ะ กลิ่นสะอาดปลอดโปร่ง อันเป็นเอกลักษณ์ของอัลฟาผู้มีฟีโรโมนเป็นกลิ่นของโอโซนิก หรือกลิ่นโอโซน ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เหมือนอย่างเวลาเรายืนอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าโล่งกว้างหลังฝนตกใหม่ๆ ผมไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าผมเป็นแค่สินค้าการตลาดของคุณ ผมไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าผมเป็นแค่สินค้าทางการตลาดของคุณ ความหอมหวานทั้งจากคำพูด การกระทำต่างๆตลอดคืนและตลอดวันที่ผ่านมา ชักเริ่มมีรสชาติขม จนทำให้เงือกหนุ่มกรุ่นๆเก็บอารมณ์น้อยอกน้อยใจเอาไว้ไม่อยู่ แม้จะรู้ว่าตัวเองเป็นเพียงลูกจ้างชั่วคราวเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์คิด ไม่มีสิทธิ์หวังอะไรที่มันสูงส่งเกินตัว นายโกรธฉันอย่างนั้นเหรอ เจ้าของเรือสำราญขยับเข้ามายืนซ้อนคล้องแขนลงมากอดเอวแข็ง กล้ามเนื้อแน่นเต็มมัดเต็มมือ โกรธคุณอย่างนั้นเหรอ ผมจะเอาอะไรมาโกรธคุณได้ล่ะครับ คุณเป็นนายจ้าง ซื้อตัวจากผมมาจากอควาเรียม ตอนนี้ผมมีหน้าที่ทำตามคำสั่งของคุณ ตราบใดที่ขอบข่ายการทำงานมันไม่ได้ผิดไปจากสัญญาว่าจ้าง นักธุรกิจอย่างพวกคุณจะมองเห็นผมเป็นเพียงสินค้า หรือมูลค่าทางการตลาดมันก็ไม่แปลกนี่ครับ อย่าเพิ่งน้อยใจฉันนะ ขอเวลาให้ฉันได้พูด ได้อธิบายสักนิด แผงอกเบียดเข้ามายืนประชิดติดแผ่นหลัง อันที่จริงผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากเท่าไหร่ เพราะถือยังไงผมมันก็แค่นักดำน้ำใส่หางปลาก็เท่านั้น แต่ถ้าคุณอยากจะพูด อยากอธิบาย ผมจะลองฟังดูก็ได้ครับ ร่างสูงในชุดทักซิโดสีขาวครีม หมุนตัวหันกลับมาเผชิญหน้า วางสะโพกหย่อนพิงลงไปบนราวกันตกของชั้นดาดฟ้าเรือ ฉันไม่ได้คิดว่านายคือสินค้าทางการตลาด หรือเครื่องมือหาเงิน แต่นายคือแสงสว่างที่จุดประกายขึ้นมาในชีวิตฉัน ในวันที่ฉันรู้สึกมืดบอดที่สุด ผมเนี่ยนะ แพรขนตาหนาขยับสะบัดขึ้น ตามองใบหน้าเจ้าของเรือเหมือนไม่เชื่อสิ่งที่หูได้ยิน เดือนก่อน บริษัทของฉันเจอกับวิกฤตหนักมาก แผนงานทางการตลาดเราถูกขโมยไปขายต่อให้คู่แข่ง เราเสียลูกค้าและมูลค่าซื้อขายลงทุนในตลาดไปเป็นมูลค่ามหาศาล คุณหมายถึงวันที่เราเจอกันในอควาเรียมน่ะเหรอ ใช่ วันนั้นฉันเหนื่อยมาก รู้สึกมืดมนไปหมด นาวีขยับเดินมายืนเกาะราวสแตนเลส สายตาทอดมองออกไปยังท้องทะเลอันมืดมิด ข้างกันนายเงือกรับจ้างจึงขยับหันมองไปทิศเดียวกัน คุณคิดแผนนี้ได้ตอนที่เห็นผมในอควาเรียมอย่างนั้นเหรอ เปล่า อย่างนั้นก็ตอนที่ผมดำน้ำอยู่ตรงหน้าต่างห้องนอน เปล่า ในตู้ปลา เปล่า แล้วตอนไหนล่ะครับที่คุณคิดว่าการมีเงือกมาว่ายน้ำอยู่บนเรือของคุณจะทำให้คุณสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ ตอนที่มีนายนอนอยู่ในอ้อมกอดของฉัน แขนขยับข้ามมากักขังเงือกรับจ้างนั้นไว้ในอ้อมกอด คุณนาวีทำอะไรครับ ฝ่ามือยกขึ้นมายันแผงอกไว้แต่ไม่ได้ผลักไสให้ออกห่าง กอดนายไงเพราะมีนายในหัวฉันถึงมีแสงสว่างส่องประกายระยิบระยับเต็มไปหมด ยังไง ฉันจะให้คนติดต่อกลับไปทางอควาเรียมเพื่อจะมีเพื่อนร่วมงานของนายสนใจอยากมาร่วมงานกับฉัน หรือถ้ามีนักดำน้ำคนอื่นๆที่ต้องการรับงานนี้เป็นเงือกรับจ้างบนเรือสำราญ และผมล่ะ นายเป็นนายเงือกส่วนตัวของฉัน จำได้หรือเปล่า หน้าที่นายคือยืนอยู่ข้างฉัน แล้วคอยส่งยิ้มให้ฉันเท่านั้นรสจูบหอมหวานเคล้ามากับกลิ่นฟีโรโมนนุ่มละมุน ทำให้อารมณ์กรุ่นๆจนเกือบกลายเป็นโกรธ ตอนนี้ปลอดโปร่งโล่งหัวใจคนทั้งสองประคองกอดพอดรักฟัดจูบ นัวเนียไม่ห่างกายจนสิ่งที่มันหลบหลับซุกอยู่ใต้เนื้อผ้ากางเกงขายาวของทั้งสอง เริ่มขยับตัวตื่นขึ้นมากลางดึก เอ่อคุณนาวี เราจะกลับขึ้นฝั่งกี่ทุ่มล่ะครับ คนที่ได้สติกลับขึ้นมาก่อนเอ่ยถาม คืนนี้เราจะนอนกันบนเรือ อะไรนะครับนอนบนเรือที่นี่น่ะเหรอ ใช่ทำไมมีปัญหาอะไรหรือเปล่านายไม่อยากนอนบนเรือสำราญของฉันอย่างนั้นเหรอโอเมก้าซึ่งไม่ได้เตรียมความพร้อมมาสำหรับการนอนค้างที่อื่น ทำได้เพียงยิ้มฝืดๆหน้าซีดหันกลับออกไปมองทะเลอันดำมืดไม่ต่างจากชีวิตตัวเองในเวลานี้ ยากดฮอร์โมนที่เตรียมมามีเพียงพอสำหรับใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้น แต่มันไม่เพียงพอสำหรับกดเก็บกลิ่นฟีโรโมนของโอเมก้า เป็นเวลานานจนถึงขนาดข้ามวันข้ามคืน และหากฟีโรโมนของตนแพร่กระจายออกไปบนเรือนี้จะต้องเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแน่ๆไม่ใช่หรอกครับ พอดี ผมไม่ได้เตรียมตัวมาสำหรับนอนค้างที่อื่นนะ ถ้านายหมายถึงเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง บนเรือลำนี้มีทุกอย่างที่นายต้องการ ยกเว้นยากดฮอร์โมนของโอเมก้านะสิ คุณนาวีครับ หัวหน้าบอดี้การ์ดหน้าบูดเดินเข้ามาขัดจังหวะท่าทางมีลับลมคมในหรืออาจมีเรื่องสำคัญที่จะต้องรายงานเจ้านาย โอเชียนจึงปลีกตัวเดินหลบออกไปเพื่อคิดหาหนทางเอาตัวรอดให้พ้นคืนนี้ไปให้ได้โดยไม่เผยความลับเรื่องที่ตัวเองเป็นโอเมก้าออกมาให้เจ้านายและทุกคนบนเรือรู้ ผมเจอนี่บนเรือ แผงยาเล็กๆสีเงินมีตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์กำกับชัดเจน ยากดฮอร์โมนของโอเมก้า คิ้วเข้มขมวดเข้าหากันทันที ไม่แน่ว่าคืนนี้บนเรือลำนี้อาจจะมีพวกมันแฝงตัวปะปนมาก็ได้นะครับ นายเจอมาที่ไหน มือหยิบแผงฟลอยเล็กนั้นขึ้นมาก็จะแตะปลายจมูกลงไปบนแผงยาว่างเปล่า บนดาดฟ้าเรือครับตรงนั้น หางตาปลายไปยังคนเพียงหนึ่งเดียวที่สวมชุดทักซิโด้ขาวกำลังยืนหาวอยู่ไกลๆ อืม คุณนาวีคงไม่ปล่อยผ่านไปใช่ไหมครับ ไปสืบหาตัวมันมาให้รู้แน่ว่ามันเป็นใคร แล้วเจ้าเงือกนั่นล่ะครับ โอเชียน เขาไม่ใช่คนร้ายหรอก แผงฟอยล์เล็กถูกส่งคืนให้กับหัวหน้าบอดี้การ์ด คุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ ใช่ ฉันมั่นใจ เอ่อ นี่ห้องพักของผมเหรอครับ โอเมก้าเดินวนไปรอบห้องพักซึ่งมีผนังถูกทำให้เป็นฉากเหมือนตู้ปลาจำลองวิวท้องมหาสมุทรปลาเล็กปลาใหญ่แหวกว่ายเสมือนจริงจนยากเกินกว่าจะคาดเดาว่ามันเป็นปลาที่มีชีวิตหรือเกิดขึ้นเพราะเทคโนโลยีอันล้ำสมัยกันแน่ ห้องของเรา ฮะห้องของเราคุณหมายความว่า ฉันก็พักห้องนี้ด้วย นายมีอะไรหรือเปล่า เอ่อคุณนาวีจะนอนกับผมเหรอครับโอเมก้าร้อนรนเพราะกังวล กลัวความลับที่ซ่อนไว้จะเก็บไม่อยู่ เพราะรู้ทั้งรู้ว่าฤทธิ์ยากำลังจะหมดฤทธิ์ลงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ทำไมล่ะเมื่อคืนเรายังนอนด้วยกันได้เลย เอ่อไม่ครับ กลิ่นหอมสะอาดจากฟีโรโมนโอโซนิกแผ่กระจายออกมาเป็นรัศมีรอบห้อง โอบล้อมบีบรัดโอเมก้าจนไร้ซึ่งหนทางหนี และดูเหมือนฤทธิ์ยาจะลดน้อยถอยประสิทธิภาพจนแทบเก็บอาการไม่อยู่ โอเชียนนายเป็นอะไรไหม มืออุ่นยกขึ้นมาช่วยซับเหงื่อพราวบนใบหน้า แค่รู้สึกร้อนๆนะครับผมเอ่อผมขอไปอาบน้ำสักหน่อยนะครับ แขนเปล่ายกขึ้นมาแตะลงตรงปลายจมูกพยายามสูดกลิ่นต่างๆเพราะเริ่มไม่มั่นใจว่ายาที่กินเข้าไปมันยังได้ผลดีอยู่หรือเปล่า อ่างจากกุชชี่ขนาดใหญ่ถูกเปิดน้ำใส่ลงไปจนเต็มก่อนจะโยนลูกบอลหอมสำหรับตีฟองแช่ตัวลงไปเพื่อใช้กลิ่นดอกไม้ฉุนกลบเกลื่อนกลิ่นฟีโรโมนโอเมก้าหากเกิดผิดพลาดขึ้นมาอย่างน้อยจะได้พอช่วยเบี่ยงเบนความสนใจอัลฟาไปได้บ้าง โอเชียน นายเป็นอะไรหรือเปล่า เจ้านายก้าวเข้ามาภายในห้องน้ำกว้าง กวาดตามองหาคนที่เดินเข้ามาเมื่อสิบห้านาทีก่อน แต่กลับพบเพียงห้องเปล่ากับอ่างอาบน้ำฟองล้นส่งกลิ่นหอมฟุ้งจนฉุนจมูก โอเชียน ครับ เงือกหนุ่มทะลึ่งพรวดโผล่หัว ซึ่งเต็มไปด้วยฟองครีมขึ้นมาจากใต้น้ำ ทำอะไร ผมดำน้ำอยู่ ขอฉันลงไปด้วยสิ มือเริ่มปลดกระดุมเสื้อ รูดซิปกางเกงถอดโยนทิ้งไปกองบนอ่างล้างหน้า หย่อนขาตามลงไป คุณนาวี กระทั่งเมื่อร่างเปลือยทั้งสองลงมานอนอยู่เคียงกัน อ่างจากุชชี่ขนาดใหญ่ดูคล้ายจะคับแคบลงในทันที เพราะไม่ว่าโอเมก้าจะขยับหนีไปทางไหน ก็ไม่อาจหนีพ้นท่อนแขนท่อนขาอัลฟาไปได้ ใจแข็งนั้นยังพอควบคุมได้ แต่บางอย่างเป็นท่อนเป็นลำที่มันเริ่มขยับขยาย ดันแกนกลางเกร็งกล้ามเนื้อแข็งขึ้นมาตรงกลางง่ามขานั่นแหละ ที่มันอยู่นอกเหนือความควบคุม วันนี้นายไม่ได้ไปว่ายน้ำมาสักหน่อย ทำไมขาสั่น อัลฟากระซิบลงมาชิดติดใบหู เอ่อ ผมหนาวครับ เอ๊ะ นายนี่ขี้หนาวจังเลยนะ มือลื่นฟองครีมอาบน้ำ ลูบไล้ไปตามแผงอกกระเพื่อมที จากนั้นใช้ปลายนิ้วบีบบี้คลึงหัวนมแข็งเหมือนอยากแกล้ง ก็ ก็น้ำมันเย็นนี่ครับ กอดฉันไหม ตัวฉันอุ่นมากเลยนะ กอดแล้วจะได้หายหนาว มือยกเชยคางมนให้เงยขึ้นมาหา กอด กอดคุณเหรอ ภายใต้ฟองครีมขาวฟูฟ่อง สองมืออันมองไม่เห็น กำลังพัวพันผลัดกันจับผลัดกันกอด กระทั่งมือหนึ่งยึดมือที่เล็กกว่าเอาไว้ แล้วนำทางขยับมาเลื่อนเคลื่อนต่ำลงไปหาบางอย่าง คุณนาวี มือกำท่อนเนื้อยาวขยับรูดขึ้นลง เรียวขาข้างหนึ่งยกพาดวางเกยออกไปนอกตัวอ่าง ขากลางแยกขยับเพราะถูกจับให้มันแยกทางห่างออกจากกัน โอเชียน ฉันทำได้ไหม ปากเม้มต้นคอ อ้อนขอจูบเบาๆ ทำ ทำ คือ คุณนาวีหมายถึงทำ โอเมก้าหนุ่มในวัย ยี่สิบห้า ปี ไม่ใช่วัยที่ควรใส่ซื่อ อ่อนเดียงสา แต่ทว่าไม่คิดว่าครั้งแรก ครั้งสำคัญ มันจะเกิดขึ้นในวันที่เขาไม่พร้อม สัญชาตญาณโอเมก้าถูกข่มให้สยบราบคาบ ตั้งแต่วินาทีที่นาวีก้าวขาลงมาภายในอ่าง สัญชาตญาณการเป็นโอเมก้า สายเลือดที่เกิดมาเพื่อเป็นแม่พันธุ์ กำลังขัดแย้งกับมโนสำนึกเบื้องลึกการเอาตัวรอด หากเขาปล่อยตัวปล่อยใจลื่นไหลไปตามสัญชาตญาณการสืบพันธุ์ แล้วหากความลับของการเป็นโอเมก้านั้นถูกนาวีค้นพบ มันอาจส่งผลกระทบเลวร้ายตามมา หรือหากเหตุการณ์เลวร้ายกว่า คือกลิ่นฟีโรโมนของโอเมก้าสะบัดกระจายพ้นออกไปนอกห้อง ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ปลายเท้าจืดลงบนขอบอ่างแข็ง เมื่อรับรู้ถึงแรงดันบางอย่าง
เนื่องจากเนื้อหาต่อจากนี้เป็นฉาก เอ็น ซี สิบแปดบวก จึงจำเป็นต้องตัดออก สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับ
ชอบไหม ชอบครับ ไหวไหม ดวงตาคมเข้มชัดลอยกลับขึ้นมาหา อยู่ห่างจากใบหน้าเพียงไม่ถึงฝ่ามือ ไหวครับ ต่ออีกรอบนะ ไหวครับ ต่ออย่างนี้โอเชียนของฉัน สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเรา และก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย่ ให้เสียงภาคโดย น่องไก่